โอ้สวย วันนี้เราจะทำทองแผ่นนะคะ นี่ก็แผ่นประมาณนี้นะคะ แผ่นสวยๆเลย อันนี้คือทองแผ่นนะคะ อันนี้ก็คือแป้งประมาณความเข้มข้นประมาณนี้นะคะ ความบางก็ประมาณนี้ เราจะทำแบบไม่บางมากนะคะ แผ่นก็จะแบบประมาณนี้นะคะ เนี่ยแผ่นคือความหนาก็จะประมาณนี้ คือไม่หนามากนะ แล้วก็ไม่บางมาก คือขนาดกำลังพอดีกินนะคะเนี่ย นี่เหมือนข้าวเกรียบเลย มันอร่อยมาก หอม กรอบ หวานมัน หอมกรอบหวานมัน ถ้าใครอยากได้บางกว่านี้นะคะ ก็ผสมน้ำหรือว่ากะทิได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้แต่ว่าเราชอบประมาณนี้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาทำนานมาก <laughs> อันนี้ต้องทำต่อนะคะ ให้เหลืองนะ รอให้เหลือง แผ่นสวยมากนะคะ คือแบบพอดีกิน อันนี้คือลายนูนนะคะ นี่สวยสวยน่ารัก ใครจะทำม้วนก็คือแค่ม้วนนะคะ ใครจะทำพับก็คือแค่พับนะคะ นี่เวลาจะไอ้นั่นเราก็คนแป้งก่อนนะคะ นี่เราจะใส่ประมาณนี้ก็คืออันนี้คือเราจะด้านละประมาณ 30 วินะคะ ก็คืออย่างละครึ่งๆ ก็คือใช้เวลา 1 นาทีอ่ะ 1 นาทีประมาณ 1 นาทีนิดๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูความหนาความบางของแป้งด้วยนะคะ ก็คือเราก็กะเอา ก็คือทดลองแป้งก่อน อันนี้ช่วงทดลองแป้ง อันนี้ทดลองแป้งทดลองหม้อนะคะ ทดลองกระทะ ก็จะไม่ไหม้นะคะ อันนี้คือก็ทิ้งไปเลยนะคะ อันนี้แผ่นแรก เราทดลองนะคะ ทิ้งไปเลยเราไม่กิน แล้วก็จะกินแผ่นแบบนี้นะคะ เหลืองๆแบบนี้กรอบๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสมก็คือจะมีแป้งสาลีคือหรือว่าแป้งเค้กนี่แหละที่เราซื้อทั่วไปนะคะ แป้งสาลีก็คือ อันนี้คือเรากะเอาเนาะกะเอา ก็คือเราใส่4ถ้วย แป้งข้าวเจ้า2ถ้วย แป้งมัน2ถ้วยนะคะ อันนี้กะเอานะ กะทิ1กระป๋อง แล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ความหวานนี่คือกะเอาเลยนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวเนาะ คือเรากะเอาตามชอบ แล้วก็เราจะใส่ มะพร้าวที่มันเป็นอบแห้งเนาะ เราอยู่ต่างประเทศมันไม่มีมะพร้าวสดนะคะ